สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะทำการ สอนการใส่ คาร์บูเรเตอร์นะครับผมในกรณีที่เพื่อนเห็นณตอนนี้นะครับ ก็คือผมได้ทำการใส่ปากแตรแล้วก็ใส่ตัว นี่ครับท่อยานะเป็นของแต่งนะครับผมก็คือเราไม่ต้อง สวมปลอกนะครับผมเราใช้ท่อยางแต่งไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโช้คนะครับผมโช้คดึงนะครับผมอันนี้ก็ ซื้อแต่งมานะครับปากแตรนะครับผม ก็เราทำการขัน ตัวล็อกให้แน่นเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคนที่ใช้ ยังใช้ตัวแวคกัมอยู่นะครับผม ถ้าเพื่อนๆยังใช้แวคกัมอยู่เพื่อนๆต้องทำตามแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีวิธีแบบไหนก็ลองปรึกษา ช่างแถวบ้านๆหรือว่าช่างแถวหมู่บ้านเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ ก็ถ้าทำแบบนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องอุดนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับต้องอุดตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาอุดตัวนี้ ที่อยู่ตรงฝานี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ครับอุดข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่ง เราก็โยนมาไปเสียบกับตัวแวคกัม ที่อยู่ใต้ถังน้ำมันนะครับผมรูข้างล่างนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็น นี่ครับท่อน้ำมันนะครับผมที่มาจากถังนะครับ เราก็เสียบเข้ากับรูของ น้ำมัน N PRO ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าติดตั้งแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ประกอบสายตรงนี้นะครับนี่ครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ สายน้ำมันนะครับผม หลังจากเราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ลูกเร่งนะครับผม ที่เรานี่ครับ เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ลูกเร่งกับสายคันเร่งนะครับ แล้วเราก็ใส่ ตรงที่คาบูแล้วก็ทำการสตาร์ทได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมใส่ลูกเร่งอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับผมไปเลยครับ มาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าตอนใส่คันลูกเร่งนะครับผมก็คือเพื่อนๆเอาฝานะครับ ของตัวคาบูนะครับถอดออกมานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปก่อนนะครับ ก็คือให้มันเข้าไปอยู่ในสายคันเร่งก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเมื่อเราใส่ฝาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็สปริงนะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับใส่เข้าไปเลยนะครับ พอเราใส่สปริงเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ไอตัวนี้นะครับพลาสติกนะครับผมเราก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับพอเราใส่ไว้นะครับแล้วเราก็เอาตัวลูกชักนะครับผมนี่ ใส่เข้าไปในร่องนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยตัวแผ่นพลาสติกลงมาแล้วก็ให้สปริงลงมานะครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราใส่ลูกชักเข้าไปในคาบูนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับเนี่ยไอ้ร่องตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องใส่ให้มัน อยู่ในร่องตรงนี้ของคาบูด้วยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นร่องอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราใส่ไม่ลงตรงนี้นะครับลูกชักมันจะค้างนะครับผมมันจะลงไม่สุดนะครับผมเวลาเราสตาร์ทรถแล้วมันจะเร่งเลยนะครับเพื่อนๆอันตรายนะครับเวลาอยู่ในเกียร์ด้วย นะครับก็เดี๋ยวเรา จะลองใส่ลูกชักแล้วก็ ลองสตาร์ทกันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาใส่ลูกชักกันเลยนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับสังเกตตัวนี้ให้ดีนะครับ ให้มันตรงกับเดือยตรงที่มันมีอยู่ในคาบูตรงนี้นะครับ เราก็ใส่มันเข้าไป ถ้าเราใส่ไม่ตรงนะครับเนี่ยลูกเร่งมันจะไม่จมนะครับมันจะค้างอยู่นะครับผมเราก็ต้องสังเกตดูด้วยนะครับผม เมื่อเราใส่แล้วเราก็ปิดฝา ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วครับก็ ลองเช็คดูนะครับ นี่ครับ ก็คือโอเคบิด ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง สตาร์ทดูเลยนะครับว่า จะสตาร์ทติดไหมครับผมเพราะผมไม่ได้สตาร์ทมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงอาจจะดังนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่า ผมไม่ได้ใส่ท่อนะครับผมเสียงอาจจะดังนิดนึง ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เพราะเครื่องมัน ไม่ได้สตาร์ทเลย โอเคครับ ติดอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่กล้าบิดนะครับ เพราะเสียงมันดังพอสมควร เพราะมันไม่ได้ใส่ท่อนะครับเพื่อน เพราะดูแล้วน่าจะ ติดอยู่นะครับ